หนึ่งสอง
เออ บ่เดี๋ยววันนี้มาเยซาออก
นะ
ฮะวันนี้อยู่เฮินไผอยู่เฮินไผนี่ขอกล่องกันเด้อ
เขาไปกา
เฮินกลางมาเยซา
เอาขอโทษไหม
ขึ้นเฮินไหม จื้อสร้างก็อ๋อ
<laughs>
<laughs> ใครโฮดี จื้อจื้อน้องยอด น้องยอดอายุเท่าใด
อายุสิบแปด
อายุสิบแปด น้องยอดอายุสิบแปด
<laughs>
อ่าประเดี๋ยวนี้เอาดีๆอ่ะเดี๋ยวต้องบอกแฟนคลับแฟนคลับ แม่เฒ่ามีแฟนคลับนะคุณแด้
เอฟ ซี เอฟ ซี
แฟนคลับเนี่ยรู้จักแฟนคลับเด้
บอก
<laughs> เข้าพอแม่เฒ่าเนี่ยใน YouTube เนี่ยเข้าพอแม่เฒ่าว่าแม่เฒ่าอันนี้เอาลง YouTube กันนะ เขาถามว่าน้องยอดอายุเท่าใด
สิบแปดนะ
แปดสิบแปดแปดสิบเจ็ด
<laughs>
เออเรียบร้อยแปดสิบเจ็ด แต่ก่อนนี่แต่ก่อนอพยพมันเล่าให้ฟังเนาะอพยพมาจากที่ไหนอ๋อ
จากบ้านตรงหมอกไปไป
บัดเออแต่ก่อนก่อนนี่บรรพบุรุษเนี่ย
อ่า
สมัยแต่ก่อนเนี่ยอันบรรพบุรุษนะ
อะไร
อยู่สิบสองปันนา
เออแต่ก่อนก่อนน่ะ
แม่น
เออ ปุลกาสิบสองปันนาปุลกาเมือง
เมืองสิบสองปันนาเมืองจีน
เออ เมืองจีนเมืองย่องปุลกา
เออเมืองยอง แล้วก็มาอยู่บ้านตุงมอก
ไปอยู่บ้านตรงหมอก
อ่ารุ่นรุ่นเถาหมอนแจ้นนี่อยู่สิบสองปันนาหรือยัง
เออไม่ไม่อยู่แหละมาอยู่พี่แล้ว
หมอนแจ้นอยู่นี่แล้ว
รุ่นปอปุลกา
รุ่นปอเถาหมอนแจ้นพุ่นกะ แต่ว่าสิบสองปันนาก็อูเหมือนเฮาเจ้าเนาะ
พอ ฮะ
สิบสองปันนา อูเหมือนเฮานะ
มาเล่าหมดแหละ
แม่แม่เฒ่าเคยไปแต่สิบสองปันนา
บอกเคยไปแหละ ไปกาเจียงตุงเนี่ย
อ๋อเจียงตุง เจียงตุงนี่มันอยู่ประเทศตั้ง พม่า
ประเทศ นั่นแหละเออประเทศพม่า
เออเจียงตุงนี่ก็แม่นลือนะเนาะ
เออ
ก็อพยพจากสิบสองปันนามาเหมือนกัน
เอออย่างว่า
เออเกาเหงานี่อยู่สิบสองปันนาเนาะ โอ้ ได้ไปเจียงใหม่แล้ว
เออ
เอาชูซองนิ้วก่อน
<laughs>
<laughs> ไปก่อนเดี๋ยวปีใหม่ก่อยมาให้ไหม
จ้า จ้าจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายติดตามน้องยอดตัวเด้อ
ใจอยู่ที่คือชักทับจังที่สมความมุ่งมั่นปรารถนา ที่กินก็เห็นในน้องที่ท้องก็